เห็นเปล่า อ่ะสมมุตินี่คือหัวเรา นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กับแม่กับพ่อมา บางคนชอบยืนบนมอเตอร์ไซค์แต่ไม่มีหมวกกันน็อก เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู สมมุติก็เกาะมอเตอร์ไซค์เกาะไหล่พ่อมา มันสะบัดมันสะบัดมันสะบัด และยังไง ฝนตกรถลื่นล้มหัวโขกพื้นแปะ เป็นยังไง หัวเราใช่ไหม หัวเราใช่ไหมลูก แตกไหม แตกเลย เละเลยนะลูก โอกาสฟื้นมีไหม ตายไหม คนใหม่มา คนนี้เขาไม่ประมาทเขาบอกคุณพ่อคุณแม่ ซื้อหมวกให้หนูหน่อย ขอสวมหมวก สวมหมวกไปแล้วนะ เอาทดไอ้นี่ โยนไปไม่ได้สมมุติว่าเขานั่งมอเตอร์ไซค์อยู่ สวมหมวกกันน็อก รถล้ม ปุ้ง ปุ้งหัวกระแทกพื้นปุ้ง ถอดหมวกออกมา หัวแตกไหม หัวเละไหม มาเรียนหนังสือกับเพื่อนได้ไหม มาวิ่งเล่นกับเพื่อนได้ไหม โตขึ้นได้ไหม ทำงานได้ไหม แต่ถ้าไม่สวมหมวกอย่างเงี้ยไปทำอะไรได้ไหม มาหาเพื่อนได้ไหม นอนเล่นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมเพราะอะไร ตายแล้วหัวมันเละไปแล้ว เห็นไหมครับนี่คือประโยชน์ของ อะไร หมวกกันน็อก ทุกอย่างนี่คือหมวกกันน็อกเมื่อกี้ที่ครูตีเนี่ยเปรียบเสมือนรถล้มนะอันนี้คือพื้นมันไปกระแทกหัว แล้วเป็นไงรอดปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหมและต่อไปนี้ ใครนั่งมอเตอร์ไซค์จะสวมหมวกกันน็อกไหมครับ สวมไหม สวมไหม แน่ใจนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้คุณครูจะดูบอกคุณพ่อคุณแม่ ใบละไม่กี่ตังค์ กับการที่หนูต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลเสียเงินหลายแสนหลายปีเพราะต้องนอนเป็นผักอยู่กับที่
พี่สาวหนูโดนให้น้องก็กับโดนเจาะเลือด
เห็นไหมมีตัวอย่างนะ เห็นไหมครับ
แต่ว่าไม่ใช่โดนลงนะคะ
นี่อันนี้นะครับ อันนี้คือสวมเต็มใบ อย่างนี้มันแพงหน่อยนะครับแต่มันคลุมทั้งหัวแต่เวลาสวมครูบอกแล้วเขามีไอ สายรัดเด็กๆก็ต้องรัด
ไม่รัด
เห็นไหมครับ ครูมองไม่เห็น สายรัดก็ต้องรัด มันไม่หลุด แต่ถ้าถอดออก หลุด ล้มไปก็เละเทะเลย เหมือนไข่ใบเนี้ย แตกอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อันนี้แตกไหม ไม่แตกนะครับ จักรยานเหมือนกัน หาเอาไว้ ใครขี่จักรยาน สังเกตถ้าคุณครูขี่จักรยาน เด็กๆจะเห็นคุณครูจะสวมหมวกตลอด เพราะคุณครูอยากอยู่กับเด็ก อยากมาสอนหนังสือ สอนนักเรียนกับเด็กๆตลอด ครูถึงปั่นจักรยาน ครูถึงต้องสวมหมวกกันน็อก ครูไม่อยากขึ้นไปทำงานอยู่บนสวรรค์ เข้าใจไหม